สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็นชุด kit นะครับ ไม่ใช่ชุด kit นะครับชุดดิบๆนะครับของ บางกอกโมเดลจริงๆแล้วโมเดลนี้นะครับเดี๋ยวดูรอบๆนะครับ ดูกันหลายๆตัวก่อนนะครับเนี่ยโมเดลนี้ นี่เป็นตู้ PS นะครับ เหตุมันเกิดมันครับมันมี story นะครับมันมี story นะครับ ดูด้านในนะครับ เป็นตู้ PS 12 นิ้วนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ เหตุมันเกิดมาจากนะครับมี FC ท่านหนึ่งนะครับอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆผมนะครับ ท่านเดินมาพร้อมกับหิ้วตู้ดอกลำโพงตู้ลำโพงมาตู้หนึ่ง พอ แล้วก็บอกอาจารย์ นี่ตู้ผมJBL นะครับซื้อมา 70,000 กว่าบาท อาจารย์ก๊อปไว้หน่อยผมจะขาย ปรากฏว่าตู้ที่เขาหิ้วมานะครับมีคน ซื้อเขาแล้วนะครับ 70,000 กว่าบาทเขาหิ้วมาบอกว่าอาจารย์ โคลนนิ่งให้หน่อยโคลนนิ่งเขาบอกโคลนนิ่ง เสร็จแล้วก็ มาช่วยกันแกะนะครับ แกะออกนะครับแล้วก็วัดมาตราส่วนต่างๆ อันนี้นะครับขนาดนี้35แล้วก็มีหน้ามนออกมานะครับ ไม่บอกนะครับว่าเป็น JBL รุ่นไหนไปหาดูเองนะครับ แล้วก็นี่ด้านข้างนะครับแต่ว่าของเราใส่เอกลักษณ์ของเราเข้าไปนะครับก็คือ หูหิ้วนะครับหูหิ้วเราเป็นหูหิ้วไม้นะครับเดี๋ยวต้องใส่ เบ้าข้างในนะครับอันนี้เป็นหูหิ้ว ซึ่งของเขาก็เป็นของเขานะครับ ตู้นี้มีเอกลักษณ์ที่ แตกต่างนะครับจาก PS บ้านเราก็คือ นี่นะครับไม่ใช่หูหิ้วนะครับนี่เป็น พอร์ตลมของเขานะครับแล้วก็จะต่อยื่นเข้าไปข้างในประมาณ4 นิ้วนะครับ แล้วก็สามารถหิ้วได้ด้วยเป็นหิ้วด้านหลังนะครับแล้วก็ของเขาจริงๆอ่ะตรงนี้นะครับจะเจาะใส่ power amp นะครับแต่ของเราจะทำเป็นตู้ passive นะครับก็เลยใส่ ตรงนี้ใส่เพจหลังนะครับ ความแตกต่างนะครับความแตกต่าง จากของเราก็คือ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้ากระบวนการให้มันเหมือนเขา นั่นคือมันเป็น โค้งมนนะครับโค้งมนนะครับมันไม่ได้เป็นเหลี่ยมนะครับ โค้งมนทั้งตัวเลยนะครับของแท้นะครับ และสุดท้ายความแตกต่าง ที่สำคัญก็คือ ของเขาใช้ไม้บิดนะครับ บิดวูดนะครับของฝรั่งแต่ของเราเนี่ยเป็นไม้อัด นะครับไม้อัดตาภูเขานะครับ อันนี้ก็จะมีของเรามีเบ้าหนึ่งรูของเขามีเบ้าคู่นะครับเบ้าคู่ น่าจะเสริมความมั่นคงในการเสียบ นะครับ นี่นะครับตู้ออกมา ทำออกมาแล้วสวยนะครับจริงๆแล้วตู้สูตรนี้ของผมทำอยู่นะครับผมทำอยู่เป็นแต่เป็นตู้40 40 35นะครับแต่อันนี้ เป็น35 35 35ตรงไหนนะครับ35ตรงนี้นะครับนี่ เส้นนี้35บนล่างนะครับ35ทั้งเส้นแรดกับเส้นรองนะครับผมเรียกเส้นแรดกับเส้นรองภาษาภูมิศาสตร์ นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะวางเป็นตู้ นี่เป็นมอนิเตอร์ได้พอดีเลยสวยนะครับ นี่ ถึงว่า เขาเป็น ระดับโลกจริงๆนะครับก็วางแล้วได้มุมสวยกว่าตู้รุ่นเก่าของผมนะครับเพราะตู้ของผมมันตู้40ผมเชื่อมั่นใน ความลึก40มันจะใส่ ปากได้หลายแบบทั้งปากไรเล่แล้วก็ปากแปร PS ธรรมดา ของเขาก็จะชนข้างหลังพอดีแล้วนะครับ นี่ดอก12เดี๋ยวเราจะตู้ชุดนี้นะครับ โคลนนิ่งขึ้นมานะครับก็ เพื่อที่จะมีคนสั่งจองแล้วนะครับ6ใบนะครับใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ งานดิบๆนะครับงานดิบๆ1,500รวมส่งนะครับถ้าไม่ ถ้า ส่งไปทางก็ 1,200 บาทนะครับ ค่าส่งก็น่าจะอยู่ใบละ300นะครับ แล้วก็ค่าแพ็คต่างๆนะครับ packing นะครับ พร้อมสีนะครับ ทำสีพร้อมใช้ก็ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท แต่ถ้าใส่ดอกนะครับผมจะใช้ดอกGPA นะครับ12 GPA 1250นะครับถ้า GPA 1250 พร้อมใช้นะครับพร้อมใช้ ใบละ 5,000 นะครับใบละ 5,000 แต่ถ้าใช้ Neodymium นะครับ GPA 1277 เนี่ย นะครับใบละ 12,000 นะครับ พร้อมสีนะครับพร้อมสีแล้วก็อุปกรณ์พร้อมใช้ หรือถ้าใครจะไปประกอบเองนะครับง่ายๆนะครับเราตัดนี่ ชุดคิดให้นะครับ ประกอบด้วยฝาหลังนะครับด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับโมเดลบางกอกนะครับแล้วก็ ซ้ายขวานะครับมีรูให้ด้วยนะครับชุดคิดนะครับชุดคิด ขายในราคาไม่แพงนะครับไม้อัดเกรด A นะครับ นี่ ตาภูเขานะครับไม้อัดเกรด A เราจะทำให้พี่น้องใช้นะครับ ราคา 950 บาทนะครับ 950 บาท ชุดคิดชุดนี้นะครับ 950 บาท นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าส่งก็นะครับ ไม่เกิน 200 บาทนะครับ หรือจะเก็บค่าส่งปลายทางก็ได้นะครับ สั่งมาครับ สามารถตัดได้นะครับ 6 ชุดในวันเดียวนะครับ 6 ชุดในวันเดียวนะครับ ขีดความสามารถในการตัดของเรานะครับ หรือ ใครจะสั่ง 12 ชุดก็ใช้เวลาแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ ส่งถึงที่นะครับ ส่งปลายทางนะครับ ส่งปลายทาง มีทั้งเงินสดและปลายทางนะครับ 990 950 พูดผิดนะครับ ค่าส่ง 200 นะครับ ค่าส่ง 200 นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ วางได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง PS นะครับ จากต้นตำรับ JBL แท้ๆนะครับ แท้ๆนะครับ เราไม่ได้เลียนแบบ ทุกอย่างนะครับ เราเลียนแบบแต่ไซส์ และก็รูปร่างหน้าตา นะครับ บางทีก็อย่างมือจับนี่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ เอกลักษณ์ของเรา นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม